ครับส่งสัญญาณด้วยนะครับเชิญสีชมพูได้เลยนะครับ สามสีผ่านไป มีสีในดวงใจหรือยังฮะ สีอะไรสวยที่สุด อะไรจะพูดชื่อสีตามเสื้อที่ตัวเองสวมใส่สังเกตไหมครับ พร้อมแล้วอ่ะสีชมพูเชิญเลยลูก PK นะฮะสัญลักษณ์ของสีนี้นะฮะ พร้อมแล้วให้สัญญาณผมด้วยนะฮะ พร้อมแล้วนะครับสีชมพู5 4 3 2 1เริ่มครับ
In the future of tomorrow, let us lift our voices high. In the future of tomorrow, let our voices touch the sky. Let us walk hand in hand, making peace in this land. Let us show that we care as we learn how to share.
เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงจึงปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวน้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงพรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองของนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองของนาบ้านเรา
DKKSR.
DJSR.com.
A better day with the future of tomorrow, and it's not too Far away, we're the future of tomorrow. So let's begin today. So let's begin today.
PK รวมแถวนะครับตอนนี้ เสร็จสิ้นสำหรับการแข่งขันทุ่งธนศรีวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ